สวัสดีครับ เราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็โหลดแอปนะครับสำหรับตัว Ultra 3 Plus แล้วก็ตัว H15 Ultra นะครับ เปิดเครื่องมาเขาจะให้เลือกภาษานะครับ ตัวนี้เรายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ จากนั้นพิมพ์แอปนะครับ ชื่อตัวนี้นะครับ Smartyphone Pro นะครับ กดติดตั้งได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะติดชื่อไว้ให้ชัดๆนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ กดเปิดแอปได้เลยครับ เปิดแอปครั้งแรกนะครับ ให้ลูกค้ากดยืนยันนะครับ ตัวนี้จะได้ใช้ได้เฉพาะตัว Android นะครับ อนุญาตระหว่างใช้แอปนะครับ
กดไม่ได้กดกลับได้เลยนะครับ
ตัวนี้นะครับเราต้องมาอนุญาตในตัวของแอปนะครับ จะถูกบล็อกนะครับ ให้เรามาเปิดก่อนนะครับ วิธีเข้ามาในตรงนี้ก็คือเข้ามาจัดการตัวแอปนะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ ตัวนี้เราต้องเปิดอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ กดอนุญาตนะครับ จะทำให้การใช้งานของเราใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ อนุญาตเสร็จแล้วนะครับ กดกลับได้เลยนะครับ อันนี้ความสว่างเราไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ตัวจัดการแอปนะครับ วิธีเข้านะครับ ก็เข้าที่ตั้งค่านะครับ ถ้าเป็นตัวสับ Android นะครับ ก็เข้าตรงนี่นะครับ แอป นี่ครับ เข้ามาก็เหมือนสักครู่นะครับ ก็ทำการเปิดให้หมดนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่หน้าแอปได้เลยครับ จากนั้นกดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเราจะเชื่อมกับตัวฮัลโหลนะครับ ถ้ามีสัญญาณเยอะวิธีดูก็ให้ลูกค้าเข้าไปที่ตั้งค่าของตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ หมวดตัวนี้เราสามารถปรับเป็นรังผึ้งได้ครับ เราสามารถเข้าไปดูเลข serial นะครับ ตรงที่ตั้งค่านะครับ ระบบนะครับ ก็จะมีเลขอยู่ ตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ โอเค พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ กดจับคู่ครับ จับคู่เสร็จแล้วเขาจะขึ้นเมื่อสักครู่จะเป็นจับคู่เสียงนะครับ ให้กดอนุญาตนะครับ อย่าปฏิเสธนะครับ ในแอปนะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ อนุญาตนะครับ ก็กลับเข้าไปที่หน้าแอปได้เลยครับ ตรงนี้นะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ